ระหว่างรออาจารย์บิ๊กเราก็จะเล่าให้ฟังว่าสืบลับหมอระบาด
เออ บีบให้นักข่าวฟังก่อน
เดี๋ยวจะ on air ต่อจากมาตาลดาที่เรตติ้งดีมาก
เออ
นะคะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของละครที่อาจจะยังไม่เคยได้เห็น
นี
อ่า
่
อันนี้พูดไปเรื่อยๆก่อนนะ
เออ
อันนี้ยังไม่ทางการเดี๋ยวรอ
จะเอา จะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาก็ไม่เป็นไร อันนี้ถือว่าซ้อมถ่ายซ้อมเสียงซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
เราก็พูดไปเรื่อยๆไม่
เออ
แล้วเดี๋ยวพอปุ๊บห้าสี่สามสองอาจารย์บิ๊กมาแล้ว
ชอบ เอามาแล้ว
เริ่มค่ะ
ตรงนี้แหละเอาออกแบบนี้แหละว่าเรารออาจารย์บิ๊ก
โอเค
อ่ะห้าสี่สามสองเชิญ
สามสอง
ไปค่ะอ่ะพี่อ้อมค่ะเรื่องนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ
เหมือนที่พี่แหม่มพูดเมื่อกี้เลย
<laughs> เมื่อกี้ไม่ได้
เป็น
record น่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนคนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีอุดมการณ์ของเขาแล้วเขาก็ทำอุดมการณ์ของเขาได้อย่างดีฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาได้เจอนางเอกแล้วก็มีอุปสรรคต่างๆนานาเป็นความสนุกที่จะเกิดขึ้นในเรื่องนี้ค่ะ
อ่ามันมีทั้งสืบทั้งระบาดมันเกี่ยวพันกันยังไงบ้างไหมคะ
เรื่องของเรื่องคือเรื่องนี้เป็นเรื่องของอาชีพอาชีพหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าหมอระบาด
อืม หมอระบาด
แพทย์ระบาดสาขาระบาดวิทยานะคะ
อ๋อ
ก็ก็จะเป็นคุณหมอท่านนี้ซึ่งทำงานอยู่ในองค์กรนี้ซึ่งองค์กรนี้ชื่อว่ากรมควบคุมโรค
ค่ะ อ่า
มีอาชีพหมอระบาดซึ่งเป็นคนแบบว่าเอ่อไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ระบาดอะไรเกิดขึ้นในประเทศเนี่ยเขาก็จะต้องถูกส่งตัวไปจากส่วนกลางเพื่อที่จะไปเอ่อหยุดการระบาดนั้นๆค่ะเขาก็เป็น
อ่า
หนึ่งในคุณหมอ
ค่ะ
ซึ่งมีเหตุเกิดพอดีแล้วเขาก็ได้ถูกส่งตัวไปในเอ่อเคสนั้นนะคะเพื่อที่จะสืบสวนสอบสวนโรคและในระหว่างทางนั้นเองก็เจออุปสรรคต่าง
อืม อ่า อ่าอ่ะทางฝั่งคุณณเดชน์เลยได้ไป
ๆค่ะ
จำกัดกำจัดเรื่องอะไรคะสำหรับการระบาดนั้น
คือเรียกว่าไป
จำกัด
จำกัดเอ่อ
จำกำจำกัด
จำกัด
จำกัดแล้วก็
จำกัด
กำ
กำ กำจัด
กำจัดด้วย
จัด
แล้วจำกัดด้วย
จำกัดการแพร่กระจายของการระบาดโรค
ค่ะ
แล้วก็จะไปกำจัดคนที่เป็นสาเหตุ
เออ เออ
เอ
ของการระบาดของโรคด้วย
อ
เอ
เออ
เออเป็นต้นตออะไรอย่างนี้
อ อ๋อมันมีจุดเริ่มต้นมันเลย
ถูก
มีจุดเริ่มต้น
ต้องไปเคลียร์กับคนคนนั้น
มีทั้งเป็นหมอที่สอบสวนโรคแล้วก็ไปสืบสวน
เออ
ค่ะ
สาเหตุของการเกิดโรคด้วย
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นหมอหมอระบาดเนี่ยที่ณเดชน์เล่นเนี่ยมันจะไม่ใช่หมอที่เป็นเคสปกเป็นหมอที่ทำทำหน้าที่ปกติ
เออ
จะต้องมี sense พิเศษในการสืบสวน
อื
แล้วก็
มีเซนส์เห
ม
มี sense
รอ อ่ะต่อต่อ
อยากพูดแหละ
อ่ะต่อต่อ
เออ
อยากพูดแหละ
อ่าอ่าอ่าคิมว่ายังไง
อาคี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
คะคิมว่า
เดี๋ยวยังพูดไม่จบเลยค่ะ
คิมความจำพี่สั้นเมื่อกี้พูดถึงไหนนะ
เออ
พูดถึง
มันมันมี
อ๋อเรา
เอ่อ
เซนส์
เล่นเราเล่น
มีเซนส์
พิเศษค่ะ
ก็คือเขาเขาก็จะมี
พิเศษ
sense พิเศษซึ่งจะไปสืบสวนโรคด้วยนอกจากเรียนหมอมาแล้วสี่ปีก็จะเรียนแพทย์ระบาดอีกต่างหากแล้วก็ต้องมี sense พิเศษเพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยไออาการอย่างเงี้ยมันมันต้องส่งไปในในเคสไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะต้องไปสืบสวนด้วย
อืม เออได้มา
และในระหว่างสืบสวนนั้นเองเขาก็จะต้องไปพบเจอกับคนที่มาทำข่าว
เออ
นั่นก็คือ
เจนจิราค่ะ
เออ
ค่ะ ก็เป็นนักข่าวอ่าภาคสนามอะค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็คือไปออกพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะมี buddy
อืม
ก็คือเล่นเป็นภูผาเนี่ยค่ะ
ผมเองครับ
จะไปด้วยทุกที่ ตัว character เราก็จะเป็นสาวห้าวอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบแมนแมน
ค่ะ
แล้วก็ช่วงแรกๆก็จะจิกกัดกับตัวพระเอก เพราะว่าตัวพระเอกเนี่ยคือจะต้องแบบสอบสวนทุกอย่างให้ได้หลักฐานก่อนถึงจะแบบป่าวประกาศ แต่เราก็คือไฟแรงไงอยากจะแบบรีบส่งข่าวอะไรอย่าง
เออ
ทางเราก็ทางเราก็จะได้
เงี้ยค่ะ
reference มาจากพี่ๆนะคะ
อ่าเรามีเรามีแบบว่าการแบบทดลองในการรายงานข่าว
แบบนี้เลยค่ะแบบนี้เลยค่ะคุณ
แบบนี้เลย
มี feel รายงานข่าวบ้างไหมคะกลับไปที่ห้องส่งยังไงคิม
รายงานข่าวอะไรที่ชอบมันเยอะๆ
ได้ได้พูดตรงนั้นไหม
โอ้ท่องเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ edit ด้วย อันนั้นก็ challenging มากเลย
แต่ว่ามีโทรหาตอนกลางคืนนะคะ
เออ
มีโทรหาผู้จัดบอกว่าพี่อ้อมคะคิมต้องพูดทั้งหมดนี้จริงๆเหรอคะ
เราต้องพูดแบบ คือมันเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาเราอะค่ะ มันเป็นภาษาแบบรายงานข่าว ต้องพูด
เป๊ะ
อืม
ชื่อโรคอะไรอย่างเงี้ยต่างๆคือมันมันเยอะมากค่ะ
อืม
แล้วเราก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว อันนี้ก็คือแบบ
รู้เรื่อง
ท้าทาย
รู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
รู้เรื่องในละคร
ใคร
ไม่มีใครไม่รู้เรื่องเลย
นะคะ
ใครว่าคิมไม่พี่เถียงรู้เรื่อง
ค่ะ เอ
เอ๊ะ
เฮ้ย
อพี่กบมายังไงคะในเรื่องนี้
พี่กบ
พี่กบสำหรับพี่กบมายังไงคะ
เป็นเป็นพ่อเป็นพ่อนักข่าวครับ
เป็นพ่อเราค่ะใช
อ๋อเป็นพ่อคิม
เป็นพ่อนักข่าว
จบ
่
แล้วก็เป็นเป็นคุณหมอ
แล้วกู
เป็นคุณหมอด้วย
ค่ะ
ก็ก็
ค่ะ
เอ๊ะมันพูดยากอ่ะเดี๋ยวมันพูดแล้วมันจะเฉลยไปหมดเลยเออ
เออใช่ใช่
อ๋อ
ห้ามพูด
พูดไม่ได้เดี๋ยว spoil เกินไป
แสดงแสดงว่าเหมือนเราก็อยู่ส่วนกลางระหว่างณเดชน์ด้วยใช่ไหม
เอาห้าใครใครออกโกรธนะ
ยังไงคะ
เป็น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 อาจารย์
แม่ไม่ spoil ไหมล่ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้มันมีไลฟ์อยู่แม่มันน่าจะมีคนไลฟ์อยู่
อ้าว ได้
ไลฟ์ไลฟ์อยู่อ่ะจบแล้ว
คุณแม่
เป็นเป็นพ่อนักข่าว
ไม่เป็นเป็นพ่อนัก
อ๋อ
แล้วก็
ข่าวหรือเปล่า
แล้วก็เป็น
อ๋อ
หรือเปล่า
อาจารย์
หรือเปล่าหรือเปล่า
อ๋อหรือเปล่า
เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ของหมอแค่นี้เองจบ
อ๋อ
เออ
เออ
โอเค
อาจจะไม่เป็นก็ได
ไลฟ์
้
มันอาจจะ
เรื่องนี้ใกล้จบยัง
ทันไหม
คือ
ทันไหม
เออ
มัน
ไม่ทันแล้วล่ะมันไลฟ์ไปแล้ว
ไม่ทันแล้วคุณแม่ไปที่เอออ่ะ
ไม่เป็นไรก็โอเค เพราะยังไงเรื่องเราสนุกอยู่แล้ว
เออเออ
นี
อันนั้นแค่แบบจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
่
โอเค
ค่ะ
เรื่องเราเยอะ
เรื่องเราเยอะกว่านั้น
มาถึง
เออ อ่ะพี่บิ๊กพี่บิ๊กยังไงคะพี่บิ๊กรับรับบทอะไรฮะ
อ่าพี่บิ๊กพี่บิ๊กทำนู้นให้เสร็จ
พี่บิ๊กเป็นเอ่อนบ
ไกลไกล
ก็ได้นบนบดนัยครับ
นพดนัย
เป็นนบดนัย
เออ
คุณทำงานองค์กรไหนคะ
ก็จะเป็น partner กับคุณแหม่ม
อ่
ค่ะ
ทำบริษัทวิจัยเกี่ยวกับยา
า
ค่ะ
อ่าก็คือจะเป็นคนที่มา
ทั้งหลายครับ
เป็นคนดีแหละเป็นคนดีแหละ
กำจัด การระบาดนั้นด้วยเป็นคน
เป็นคนดีไหมให้ทายค่ะ
น่าจะดีน่าจะดีน่าจะดี
พี่อ้อมอ่ะ
เล่าเองนะ
พี่แหม่มพี่แหม่ม
อันนี้ที่พูดอะไรไปเนี่ยเชื่อได้บ้าง
เล่าเองหมดเลยนะ
เชื่อไม่ได้บ้าง ไปใช้วิจารณญาณกันเอาเอง
เอออ่าจากด้านพี่แหม่มเป็นคู่
ค่ะ
buddy กับกับ
เป็น partner กับคุณบิ๊กค่ะ
อ่า
พูดซ้ำทำไมไม่รู้
ก็
เป็นเจ้าของมูลนิธิด้วยค่ะ
อ่าแต่ละคนมีหลายบทบาท
ค่ะ
นะคะ
แค่นั้นเหรอแค่นั้นเหรอพี่แหม่มพูดแค่นั้นเหรอความสัมพันธ์ยังไงบ้างพี่แหม่ม
กับใครคะ
บท
อ๋อนึก
ในเรื่อง
ในเรื่องความสัมพันธ์กับใครล่ะ
อ๋อ
ความสำคัญ
อ๋อสำคัญ
สมมติว่ามีอเล็กเรนเดลอยู่ตรงนั้นแล้วกัน
อเล็กสมมติตรงนี้เป็นอเล็กตรงนี้
อเล็ก
อ่า
อ๋อใช่
เป็นแม่ลูกกันค่ะ
อ๋อ
แต่หรือเปล่า
อาจจะไม่เป็นก็ได้
วันนี้เรนเดลเรนเดลเข้าป่าเข้าค่ายเข้าแคมป์
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้มา
ทำไมดูไม่ได้
หรือเปล่า
เป็นแม่ลูกกันหรือเปล่า
อ๋อ
คือจริงๆไม่ไม่ได้ไม่
สืบลับ
ไม่ได้จะกักหรือจะอะไรแต่ว่าบางอย่างเพื่อความสนุกที่สุดของคนดูและคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยเราบอกได้ไม่หมด
ค่ะ
บอกแทบไม่ได้เลย
หรือเปล่า
หรือเปล่าอ่ะพี่นีค่ะพี่นี
ค่ะ
พี่นีรับรับรับบทเป็นอะไร
เออเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงฮะใช่ไหมคะ
ใช่ได้อันนี้ได้หมดอันนี้ได้หมด
โอเคเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ว้าว
ช่วยเอ่อทางคุณแบร์ก็คือคุณหมอของเรานะคะจะช่วยเขาอีกทีนึง
อ๋อ
support support
คือเราไปตรวจโรคก่อน
แล้วเข้ามาอย่างนี้ไหมล่ะเดี๋ยวมันไม่ได้ยิน
เราไปตรวจโรค
นั่งบนโต๊ะเลย
คือคือเราเราไปตรวจโรคก่อนไปคือคือเวลามีมีเคสเกิดขึ้น
ตรวจยังไงอย่างนี้
แหวก
เอาไป
เราพอมีเคสเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเป็นแนวหน้าไปก่อนไปตรวจไปตรวจเสร็จปุ๊บคุณหมอก็จะตามไปว่าเออเคสเป็นอะไรยังไงแล้วก็เอาผลกลับมาตรวจอีกทีเพื่อดูว่าโรคนี้เป็นโรคระบาดใช่หรือไม่
แสดงว่าเราคือตัวต้นเรื่องเลยคือถ้าไม่มีเราเป็นรายการณเดชน์ณเดชน์ไม่มา
เออถ้าไม่มีณเดชน์ก็ไม่มีเราเหมือนกัน
ผกกไงผกก
อ่า
ผู้กำกับ
อ่ะผู้กำกับลำบากใจไหมครับพอเป็นแบบนี้
สนุกมากครับคือนักแสดงพี่ๆทุกคนแบบเล่นกันแบบเต็มที่มากแล้วก็คิดว่าคนดูจะต้องมีความสุขกับละครเรื่องนี้ครับ
น่าติดตามแน่นอน
นะครับน่าติดตามมากๆครับ
ในส่วนของน้ำหวาน
น้ำหวานเลยน้ำหวาน
กลับมา
ไม่ยังไม่ได้พูดเลย
น้ำหวาน
น้ำหวานน้ำหวานเล่นเป็นอะไร
ข้ามไปข้ามมา
เดี๋ยวเมื่อกี้
หวานรับบทเป็นใครคะ
รับบทเป็นมินตราค่ะ เป็นคุณหมอเป็นเพื่อนสนิทกับพี่แบร์กับพี่เล็กค่ะ
ขุนเขา
ศัตรูหัวใจของนางเอก
เอ๊ะหรือเปล่า
หรือเปล่า
ท่านท่านโทษนักข่าวอย่าถามลึกจะจบเรื่อง
นี่ไงคะนักข่าวเป็นแบบนี้เราก็เลยเอาเหล่านี้ละค่ะมาใส่ที่เจ
ใช่ไหม
แม่เจจีลาเลย
ใช่แล้วแล้วพระเอกเขาก็จะแบบเอ๊ะยังไม่ ถึงเวลาพูดนะ
เออหรือเปล่า
หรือเปล่า เขายังไม่ตอบไม่จบเลย
อ่า
ต่อต่อ
เราถึงไหนกันแล้วนะคะ
เป็นเป็นเป็นใคร
เป็นเป็นเพื่อนสนิท เป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วก็อ่าเราก็ตกหลุมรักเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบคู่กัดกับพี่คิมในเรื่องจะคอยแบบกัดกันตลอดแล้วก็กัดขา
ว้าว
แล้วเราแล้วแล้วเรากับเล็กอะคะ
อยาก
เรากับเล็กอะช่วยช่วยนักข่าว
กับอเล็ก
กับอเล็ก รู้สึกยังไงกับอเล็ก
เราเป็นอะไรกันหรือเปล่า
เออหรือเปล่า
หรือเปล่าอาจจะไม่ได้เป็น
ต้องไปติดตาม
ต้องไปติดตามดีกว่าค่ะในความสัมพันธ์นี้ค่ะ
ครับ
ก็นั่นแหละครับ เมื่อกี้คิมก็บอกไว้ว่าคือผมรับบทเป็นแม็กกี้ครับ ชื่อแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับเขานั่นแหละครับ แล้วก็เป็นไม่ใช่คนละแม็กกี้พี่ แล้วก็เป็นตากล้องครับ ตากล้องอย่างเงี้ยยืนถ่ายลงลงภาคสนามแล้วก็จะมีตากล้องแล้วก็มีนักข่าว ก็จะไปคู่กันตลอดเวลาลงภาคสนามอะไรเงี้ยครับ
เราเป็นศัตรูหัวใจกับณเดชน์
หรือเปล่า
จะเอา
ไม่ไม่คุณเป็นศัตรูหัวใจกับใคร คุณจีบใครอันนี้บอกได้
อ๋อ ก็จะมีไอ้ไผ่ที่เล่นอีกคน
จีบเป็นไผ่
ไผ่ไผ่ตอนนี้นักแสดงของเราก็ได้ไปโกอินเตอร์ ตามสาวไปแล้ว
ก็จะเราก็จะไปเจอแก๊งแก๊งแพทย์สนามเนี่ยครับเหมือนกัน แล้วผมก็แอบชอบพี่ธนิครับใช่
แต่แต่ได้กัน
หรือเปล่า
อีกเรื่อง
ไปลุ้นกันเนาะ
พี่
หรือเปล่า
wrap up เลยค่ะสำหรับเรื่องนี้จะแบบสนุกสนานแค่ไหน
เนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้น หรือเปล่า
หรือเปล่า
อยากรู้ว่าจะพาดหัวข่าวยังไง
อยากรู้จะพาดหัวข่าวหรือเปล่า
หรือเปล่า
ก็ก็จริงๆแล้วต้องต้องขอขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ แล้วก็คิดว่าจะได้จะได้ดูเรื่องราวการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ของทั้งพระเอกนางเอก แล้วก็ทุกๆคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกันมีความต้องการที่จะทำเป้าหมายของตัวเองในแบบของตัวเอง แล้วเขาจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรในโลกใบนี้ก็ก็ฝากพี่ๆน้องๆแฟนๆช่องสามทุกๆคนไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยสืบลับหมอระบาดค่ะ
on air เมื่อไหร่
on air เร็วๆนี้หรือเปล่า
หรือเปล่าเออยังไม่ชัวร์
เร็วๆนี้ค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้รับอนุญาตให้บอกว่าวันใดเวลาใด
เราบอกไปแล้ว
แต่เมื่อกี้พี่พี่แม่บอก
หรือเปล่าหรือเปล่า
อ๋อ
วันจริงหรือเปล่า
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
เอออาจจะมีการเพิ่มตอน
ต่อมาตาลดาบอกได้
อ้าวบอกได้แล้ว on air
แต่ว่าวันไหนหรือเปล่า
อ่า
วันไหน
ยังไม่รู้โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋ออีกเรื่องหนึงอีกเรื่องหนึงอันนี้อันนี้ต้องเล่าอันนี้ต้องเล่า
ยังไง
สองคนนี้เขาก็มีข่าวดีกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต้องติดตามนะคะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมีซีนที่แบบว่าที่สุด
เว้ย
ที่สุด
หรือเปล่า
หรือเปล่าหรือเปล่าไหนคุณพูดสิ
ฮะ
คุณพูดสิว่าเป็นยังไง
ก็คือหลายคนก็คงจะเอ่อตั้งหน้าตารอสำหรับแฟนคลับที่แบบว่าเคยดูผมกับคิมไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะฮะ ครั้งนี้ก็เป็นการกลับมาของเราสองคน สิบ ปีที่แล้วมันนานมากแต่พวกเราหน้าเด็กเหมือนเดิมนะฮะ
หรือเปล่า
ไม่ทำให้ผิดหวังครับผมไม่ทำให้ผิดหวังก็เตรียมหมอนเตรียมผ้าห่มไว้เลยครับ
กรี๊ดอะกรี๊ดอะ
ทั้งจิ้นทั้งเสียน้ำตาแน่นอนครับผม
ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เปิดนะคะเปิดจ้า